เช้านี้ก็พามาดู ต้นกล้วย สุกคาต้นอีกแล้วครับ นี่ครับ นกกินไป สองหวีสามหวีครับ จะปล่อยสุกคาต้นแบบนี้ทุกต้นเพื่อให้ นกได้กินบ้าง เป็นการให้ทานสัตว์ และรักษาความ เป็นระบบนิเวศ พึ่งพาอาศัยกัน เราก็ยังมีอีกหลายเครือครับ เฉพาะ กอนี้กอเดียวเอามาปลูกแค่หนึ่งต้นเมื่อ สองปีก่อน ก็จะออกเครือมาเรื่อยๆ อันนี้ก็สุก นกก็กินไป เยอะแล้วครับ นี่ครับ ก็จะปล่อยให้เขาแทะไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ บุญด้วยครับ นี่ครับ สุกคาต้น